จะเป็นยังไงถ้าบอกว่าทุกที่คือโรงหนังด้วยโปรเจคเตอร์ตัวนี้ ใช้งานไร้สายได้มีแบตในตัวดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็เพลิน คุณภาพเสียงดีภาพคมชัดปรับได้ทุกองศา ตัวนี้ก็คือ Yaber ที ทู Plus โปรเจคเตอร์ขนาดกระทัดรัดสามารถใช้งานแบบไร้สายได้ เพราะมีแบตในตัวสามารถพกพาตัวนี้ไปดูหนังได้ทุกที่จะในบ้านนอกบ้านห้องต่างๆ หรือลานกางเต็นท์ได้หมด ซึ่งหลังจากได้ใช้งานเอาจริงๆ ชอบมากๆ โดยหลักๆเนี่ยมักจะใช้งานในห้องนั่งเล่นและโซนนอกบ้านใช้งานสะดวกมากๆเพราะเขามีแบตในตัวทำให้ไม่ต้องมานั่งหาที่เสียบปลั๊กให้ยุ่งยากสำหรับการดีไซน์ Yaber ที ทู Plus ตัวนี้จะมาในแบบ clean clean เรียบดูมินิมอลงานประกอบแน่นผิวสัมผัสดีด้านบนเนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าแบบ Eco Friendly ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นพลาสติก ส่วนตรงหูหิ้วที่ดูเหมือนกระติกน้ำนะจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นแค่หูหิ้ว แต่จะใช้สำหรับปรับก้มเงยทำให้สามารถฉายได้ทุกองศา ส่วนการใช้งานใช้งานง่ายมากๆเสียบ Google ที วี Dongle ก็ใช้งานได้เลย แต่ก่อนที่จะถึงขั้นตอนนั้นต้อง set up บัญชีผู้ใช้ก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยจะนานที่สุดแล้ว แต่เชื่อเถอะใครๆก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็น ไอ ที เลย ส่วนภาพที่ได้เนี่ยคมชัดเลยเพราะหลักๆจะใช้งานทั้งนอกบ้านและในบ้าน ถ้าหากอยู่ภายในบ้าน จะใช้ระยะการฉายที่ห่างจากผนังประมาณ สาม เมตร ซึ่งจะได้ขนาดการฉายอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว อันนี้เนี่ยได้ feel โรงหนังส่วนตัวแบบสุดๆ ภาพชัดแบบตัวเท่ายักษ์เต็มตากันไปเลย โดยส่วนตัวเนี่ยจะชอบฉายแบบเบี่ยงโปรเจคเตอร์กับผนังเล็กน้อย เพื่อให้มีพื้นที่นั่งดูหนังอยู่ตรงกลาง เพราะจะได้ไม่มีเงาใครมาบังจอ แต่อันนี้นะถ้าหากเปิด auto focus auto keystone ยังไม่โดนใจ เอียงนิดเอียงหน่อยแนะนำว่าให้ดึงแบบ manual เอา ส่วนเรื่องเสียงบอกได้เลยว่าเต็มอรรถรสมากๆเสียงชัดมาเต็มดูหนังมันฟังเพลงก็เพลินยิ่งใครชอบโทนเสียงแบบลำโพง
สืบสวนเสร็จ คุณลุงก็ได้พบชายความจำเสื่อมคนหนึ่ง
JBL ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะทาง JBL เนี่ยเขาเป็นคนออกแบบลำโพงให้กับ Yaber ซึ่งภายในเนี่ยจะมีลำโพงขนาด ห้า วัตต์ สอง ตัวเสียงครบมาเต็มตามแบบฉบับของลำโพง JBL เสียงชัดแน่นโดยเฉพาะใครที่ชอบเพลงแนวเบสเน้นๆ ตัวนี้เอาอยู่ สุดท้ายเรื่องแบตเตอรี่ดูหนังจบเป็นเรื่องๆ เพราะตัวเครื่องเนี่ยมีแบตเตอรี่ built-in มาให้ถึง แปดพัน มิลลิแอมป์ใช้ดูหนังได้ยาวนานถึง สองจุดห้า ชั่วโมง แต่ถ้าเปิดสุดแบบเต็มข้อเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆและถ้าใครจะใช้เปิดโหมดบลูทูธสำหรับฟังเพลงจะใช้ได้ยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียว ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ใช้งานมาส่วนตัวเนี่ยมองว่า Yaber ที ทู Plus ตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์แค่สายแคมป์เท่านั้น แต่จริงๆแล้วตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานเลย เพราะด้วยความที่เป็นโปรเจคเตอร์ขนาดพกพาใช้งานไม่ยาก จึงเหมาะกับการดูหนังอยู่บ้านทั้งแบบคนเดียวดูครอบครัวดูคนรักหรือแบบปาร์ตี้กับเพื่อนๆหลายคนก็ยังได้ แม้กระทั่งเอาไว้ใช้งานในออฟฟิศก็สะดวกย้ายห้องประชุมง่าย ใช้งานผ่าน เอ็น เอฟ ซี ก็ยังได้ รองรับทั้ง Android และก็ iOS ด้วย โดยเฉพาะ iOS นะไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม หรือจะเชื่อมผ่านพอร์ตต่างๆ ก็มีมาให้ครบเลยทั้ง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เอช ดี เอ็ม ไอ Audio Out แม้กระทั่งพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ก็ยังมี ลองคิดดูสเปคและฟังก์ชันอัดแน่นขนาดนี้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น บวกประกันอีก หนึ่ง ปีด้วย ไม่คุ้มได้ยังไง ขอกระซิบเบาๆนะว่าบางช่วงมีโปรอาจจะลดมากกว่านี้ และมีกระเป๋าใส่โปรเจคเตอร์มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแถมให้อีกด้วย